วิธีการล้างต้นอ่อนของถั่วงอก เราก็เอาน้ำใส่กระมัง เอาต้นอ่อนถั่วงอกลงแช่ แล้วก็กดต้นอ่อนลงไป แล้วมันจะมี เปลือกของเมล็ดถั่วเขียวลอยขึ้นมา เราก็เอาตะกร้าตักออก แล้วก็คัด เอาต้นที่ไม่สวย ต้นที่งอกไม่สมบูรณ์ เราก็คัดเอาออกไป สามารถจะไปทำอาหารได้หลากหลายอย่าง หรือจะกินสดกับน้ำพริกก็ได้ หรือเราจะเอาไปผัดน้ำมันหอยผัดกระเทียมได้หมด รสชาติจะ หวานกรอบ เหมือนกับถั่วงอกทั่วไป แต่อันนี้จะเป็น ถั่วงอกต้นยาว เน้นต้น วิธีการเพาะก็ง่ายไม่ยากอะไร แค่เหมือนกับถั่วงอกทั่วไป แค่เรา ปรับเวลาในการฉีดน้ำให้มัน เยอะขึ้นมานิดนึง แล้วก็ ปล่อยทิ้งให้มัน ระยะเวลาเก็บเกี่ยวให้นานหน่อย ให้มาต้นถั่วงอกเขาก็จะยืดออกมาเป็นต้นอ่อนยาวๆแบบนี้ ทิ้งระยะเวลาสัก5วันเนี่ยก็จะได้ละเป็นต้นอ่อนถั่วงอก ถ้าสนใจก็ลองทำดูกันนะครับเพื่อนๆ